สถานการณ์ปัจจุบันของศรีรัศมิที่ถูกราชวงศ์ไทยถอดยศเจ้าหญิงเป็นอย่างไร ปีนี้สมเด็จพระมหากษัตริย์จะมีพระชนมพรรษา 70 พรรษา กษัตริย์ไทยภูมิใจในชีวิตรักของเขามาก และแต่งงานกับมเหสีได้ถึง 5 คน แม้ว่าภรรยาแต่ละคนจะมีความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ภรรยาที่มีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นที่สุดก็คือภรรยาที่มีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นที่สุดคือศรีรัตน์ในฐานะภรรยาที่สวยที่สุดในบรรดามเหสีทั้ง 5 เธอไม่เพียงแต่ให้กำเนิดลูกชายที่สามารถสืบทอดราชบัลลังก์ได้ในอนาคตเท่านั้น แต่ยังได้รับความชื่นชมอย่างสูงจากสาธารณชนสำหรับทัศนคติที่ติดดินของเธอและความห่วงใยต่อความทุกข์ทรมานของเขา ตระกูลอ อย่างไรก็ตามเธอได้กลายเป็นเจ้าหญิงผู้น่าสงสารที่สุดในราชวงศ์ไทย แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เจ้าหญิงศรีรัศมิต้องพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ศรีรัศมิอยู่กับพระเจ้ามหามาเป็นเวลา 11 ปีแล้ว ตั้งแต่เด็กหญิงอายุ 20 ปี ไปจนถึงหญิงวัย 30 ปี ในที่สุดเธอก็ได้รับทะเบียนสมรสจากสมเด็จพระมหามหาราชา อย่างไรก็ตาม เจ้าหญิงศรีรัศมิทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระมหาราชินี เมื่อไม่นานนี้ใช้เวลาถึง 3 ปี เธอไม่เคยได้รับการยอมรับจากราชวงศ์ไทย และไม่มีแม้แต่ตำแหน่งกษัตริย์ที่เหมาะสมด้วยซ้ำ จนกระทั่งศรีรัศมีได้ให้กำเนิดเจ้าชายน้อยในราชวงศ์จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิง หลังจากที่เจ้าหญิงศรีรัศมีเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ทรงได้เริ่มการศึกษาและได้รับปริญญาตรีในระหว่างที่ทรงพระครรภ์ปริญญาโท และในที่สุดก็ได้รับประกาศนียบัตร ครอบครัวของเธอยังได้เริ่มต้นเส้นทางแห่งความมั่งคั่งและศักดิ์ศรี โดยได้รับการขนานนามและเลื่อนตำแหน่งให้เป็นญาติของจักรพรรดิ ในเวลานี้ศรีรัศมีเป็นจุดสนใจและมีชื่อเสียงไม่จำกัด ทั้งสถานะทายาทและการศึกษา ในครอบครัวมีคนได้รับการเลื่อนตำแหน่งมากมาย กล่าวได้ว่ามีผู้หนึ่งได้บรรลุการตรัสรู้และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินไปงานสำคัญต่างๆ พระองค์จะเสด็จพร้อมด้วยพระองค์ศรีรัตน์เสมอ และหลังจากที่สมเด็จพระมหามหาราชาอภิเษกสมรสกับศรีรัศมีแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศต่อสื่อมวลชนว่าพระองค์มีพระชนมพรรษา 50 พรรษา และทรงตัดสินใจปักหลักและกลับไปหาครอบครัว มีสุภาษิตว่าตามพระราชาก็เหมือนตามเสือประโยคนี้เหมาะที่จะอธิบายศรีรัศมิ แล้วเรื่องก็เริ่มแย่ลง ศรีรัศมิเริ่มถูกเอาอกเอาใจและหยิ่งผยอง กลัวไม่ฉลาดพอจึงจัดคนในครอบครัวไปรับราชการในราชวงศ์ล้านไทย และดำรงตำแหน่งสำคัญทั้งพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะลุงของเธอดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลางแห่งประเทศไทย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่สูงมาก ซึ่งเป็นสิริมงคลแก่ศรีรัตน์อย่างยิ่ง ครอบครัวทางสายเลือดของศรีรัศมีมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ ลุงของศรีรัศมีอยู่ในแนวหน้าในการสะสมเงินศรีรัศมีก็เข้าร่วมด้วย ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่เรื่องอื้อฉาว ในช่วงครึ่งหลังของปี 2557 ครอบครัวศรีรัศมีถูกเปิดโปงเรื่องการทุจริต เมื่อนึกถึงเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่เช่นนี้ เจ้าหญิงศรีรัตน์ควรจะตื่นตัวและตอบโต้โดยเร็วที่สุด น่าเสียดายที่เธอไม่ได้คิดมาก แต่ยังคงไปเที่ยวที่เยอรมนีเพื่อสนุกกับสามีต่อไป ในเวลานี้พระเจ้ามหาหมกมุ่นอยู่กับคู่รักใหม่อย่างสุธิดาและสินีนาฏและใช้ชีวิตแบบธงแดงไม่ตก ธงหลากสีโบกสะบัดยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงไม่พอใจกับการคอร์รัปชันมานานแล้วของตระกูลศรีรัศมิ กษัตริย์มหาหลุดพ้นจากพระคุณเร็วกว่าพลิกหน้า เขาได้หย่าขาดจากเจ้าหญิงศรีรัตน์และได้รับตำแหน่งคืน แต่ยังคงรักษาสิทธิในมรดกให้กับลูกชายของเขาคือเจ้าฟ้าทีปังกร ศรีรัตน์มีไม่เพียงแต่ถูกไล่ออกจากราชวงศ์อย่างทารุณเท่านั้น แต่ยังมอบลูกชายวัย9 ขวบให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเลี้ยงดูอีกด้วย ไม่ต้องพูดถึงว่าต้องจ่ายค่าหย่าร้างหรือไม่ หลังจากถอดตำแหน่งเจ้าหญิงออกจากตำแหน่งแล้ว มหาก็สั่งกักตัวสินมีในบ้านโดยตรงจากภาพถ่ายที่สื่อเผยแพร่ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าศรีรัตน์ทรงโกนศีรษะและทรงทำความสะอาดพระศพในบริเวณลานวัด ขณะนี้สื่อต่างประเทศรายงานเป็นข่าวดำว่าเธอน่าจะเสียชีวิตแล้ว ทันทีที่มีข่าวออกสื่อไทยก็อดใจไม่ไหวที่จะไปเยี่ยมบ้านเก่าของเธอตอนนี้อาคารว่างเปล่าเหลือเพียงเสน่ห์แห่งความงามที่ยังเพิ่มความทรงจำ ปัจจุบันศรีรัตน์ค่อยๆหายไปจากสายตาใครๆก็ต้องอาลัยในชะตากรรมของสาวงาม แม้ว่าเธอจะพยายามทุกวิถีทาง แต่สุดท้ายเธอก็ยังถูกทิ้งร้าง เหมือนสาวงามในภาพยนตร์เรื่อง The Dream of Red Mansions.